กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในช่อง เดโนอิ Master TV มาเล่นในเกม เอ บี เค โอ้ไม่ได้เล่นมานานนะครับไม่รู้ว่านานมากหรือว่านานอะไรเป็นไงเสียงผม เพิ่งซื้อไมค์มานะครับเป็นไมค์แรกที่ผมเคยใช้อัดคลิปเลยแหละที่สุดช่องผมก็มีไมค์กับช่องอื่นแต่ไมค์ผมข้อเสียคือมันจะไม่ได้ยินเสียงในเกมนะครับมันจะบันทึกแค่เสียงผมเท่านั้น เสียดายมากเลยผมไม่ได้ยินเสียงเกมนั่นนะเพราะผม ขนาดเปิดสุดนะ โอเค เรามาดูกันดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะท่านผู้ชมนะเพราะว่า ลืมติดไมค์ โอเคได้เรื่อง น่าจะได้แล้วครับ ผมก็ได้จับทุรังรนมาด้วยนะ โอเค ตอนนี้ผมยังขี่ชาไม่ได้นะครับความเร็วของมันก็อยู่ที่ ร้อยสามสิบหกนะก็พอใช้ได้อยู่ นะตอนนี้ผมได้ไปได้แปดวันแล้วนะแปดวันแต่เรื่องของผมเนี่ยพัฒนาเร็วอยู่นะสำหรับผม แล้วก็ของพวกนี้ก็ได้ครับแล้วผมก็ได้ย้ายสถานที่บ้านด้วยนะแล้วก็จับไทรเซราทอป อะไรมา แล้วก็จับโอ้ หลายอย่างครับ อันนี้ก็แค่อยากจะมา test ไมค์นะก็น่าเป็น อี พี เลยแล้วกัน ก็อยากเล่น ARK นะคิดถึงรหัสเก่าที่ขี่ทีเล็กเล่นอยู่เลยตอนนี้ตอนนี้ไม่เหลือแล้วครับท่านผู้ชมไม่น่าเลย โอเคตอนนี้ วันนี้ผมจะมาจับตัวเลยผมไม่ได้มาจับตัวเลยนะครับแค่จะมา test ไมค์เฉยๆมาที่ผมได้ยินไหมโอเคแค่นี้นะครับ ทำไม test ไมค์ต้องแค่นี้นั่นแหละ